พูดท้าทายไปแล้วเอาปลาขึ้นมาผม แล้วลงไปยามมองมาอยู่
อัน มันมีเรือนี่มันเอาไปลงใส่ไอ้ฮะ
โอ้ยเรือก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็ดีฮะ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มา เออ
บ่นี่แม่อุปกรณ์เขาหาปลาเขาไปลงใส่ตัวนี้
นี่ดูห้วยครับ
บ่ลงห้วยนี่
ครับ
มันเป็นห้วยบ่ลงไปหันน่ะ
เป็นห้วย
อันนี้อันขี้ไฟอีหยังเขานี่ครัวเขาบ่ครับเนี่ย
ตัวแล้ว
โอ้ดังเอาแบบนี้เลยตัวนี้แบบธรรมชาติธรรมชาติแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเลย มันบ่แม่นได้อบไก่มาพร้อมบ่เนี่ยก็เป็นแต่ปิ้งไก่แซ่บใช่
ค่อยย่างหมูอยู่เลย
บ่
เออ
โอ
เพราะอันนี้ก็เอาต้มมักสลี
้ บ่
เออ
โอ้
ต้มข้าวโพดเอา
บักเตอรี่เขาต้มขายเลย
ต้มขายนะ
นี่ปลาคือมาจากที่เขาไปหามาบ่นี่
โอ้ปลายุเลี้ยงปลานะครับเนี่ย
โอ
ทุกวันนั้น้ก็เอามาปล่อยอยู่ พวกหอยพวก
อันนี้ได้มีหมูพร้อมตัวนี้ หมูนี่หมูแม่พันธุ์หรือหมูเขาเลี้ยงอิหยังนี่ไอ้
หมูแม่พันธุ์ตัวนี้
เขาเลี้ยงลูกขายบ่หรือเขาเลี้ยงเป็นชุดเลย
เลี้ยงลูกขายนะเลี้ยง มันเลี้ยงกับคุณบ้าง
ขุนคือกัน
สามตัวพอ
อันนี้เขาขุนแล้ว ตัวนี้แม่พันธุ์มันบ่เนี่ย
แม่มันอะไร
แต่ว่าเคยเห็นเพิ่นเลี้ยงตัวน้อยๆมันขายเข้าไปหันนี่ดีคือกันเลยเนาะ
เนี่ย
แบบนั้นก็ดี
ถ้ามันเอามีแม่พันธุ์หลายๆมันก็จะดีนะ
มัน มันได้ดีกว่ากันเพราะว่า
ได้
เขาบ่ต้องมาเลี้ยงกันนะโอ้มันบักม่วงแก้วย่าง
เลี้ยงลูกแล้วเนาะ
นี่ดาวเรื่องได้ขายบ่ดาวเรื่อง
ขายวันพระอะไรยายมันจะไปขายอยู่
บ่
พระอะไร
งัวควายเฮาคือกันบ่ต้นนั้นน่ะ
ครับ
ใช้ความมันอยู่
พูดว่า
พุ่นเฮาลงไปพุ่น
ครับ
โอ้
เย็บเต็มตัว
ควายเฮาน่ะ เลี้ยงพอได้ขี่มันเนาะ ขั้นเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เป็นตัวเขาคำท่านเจ้าเลี้ยงควายดำไต่ล่างเฮายังมีขี่ปุ๋ยอินทรีย์ยังมีค่า <laughs> แม่นได้อายเนาะ โอ้มันดอกไม้ครับ ดาวเรือง แต่ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เพิ่นมันก็บ่มาเข้าหัวเข้าสวนกันเนาะ
เอามือครับ
เขาเจ้าก็
เบิ่งกันอยู่
เมืองเอาเฮาก็บ่ได้
ถ้ากันเบิ่งกันเยอะ
ปล่อยตัวทีบเนาะ เอาตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดดีเด้เพิ่นมาเฮ็ดอีหยังตัวนั้นน่ะ เพิ่นก็มาอยู่หน้าแต่เพิ่นได้ขายของบ่
ขาย มันมีไฟเขาเจ้ามาอยู่ก็เจ้าคือว่าบ่มีทางบ้านนะเขาเจ้าออกมาอยู่หน้าเลยนะ
ไฟบ่ทันลง โอ้มันเป็นเส้นเลยเนาะบางเส้นนี่ก็ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเขาเจ้าก็มีไฟแล่นให้เว้ย
มันไปเส้นโพดเส้นบ้านนะ ไป เจ้าของข้าวมันผ่าไม่ได้ไปโน่นสวรรค์
แล้วจากนี้ไปเสร็จทางสินี่มันออกไปเสนี่
ไปบ้านโน่นสวรรค์
โนนสวรรค์ไปออกอากาศ
บ่ไป
ว่านอน
ว่านอน
ไปได้
ไป
ว่านอนแล้วก็สิไปเซกาก็ได้แม่นบ่
ได้ครับมันกูกองไปสักคำตะกร้า
คำตะกร้า
ไปอุดรไปยังก็ได้
อ๋อก็ถือว่าทางหลักเติบอยู่
แต่ว่าเส้นแรงว่าทาง ถ้าเขาเจ้าก็เล่นมาจากเส้นนี้
ไปออกหนองหิ่งได้เนาะหรือบ่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่าเนี้ยก็คำตะกร้านี่ออกได้แท้
ได้
อ๋อ
ไป คำตะกร้า
โอ้ดีครับดีดีดีครับ แล้วเราบ่เนี่ย
ครับ
เลิกวันไหนนี่ครับที่เท้าจอนี่จักเม็ดนี่
10 กว่าเมตรนี่บ่ว่าหรือจังไดก็บ่ชักตัวนี้
แต่ว่าบ่เบิดน้ำบ่เบิด
บ่เบิดครับ
ใส่ได้ตลอดเลย
ได้อยู่ แต่ว่ามันนั้นหรอกวะช่วงแรงก็ดีพุ่นแหละ
แล้วมาจากสิเนี่ยหมู่บ้านมันอยู่ไกลไกลจากเฮาปานใดครับเนี่ย
ถึงบ้าน เข้าไปในบ้านครับ ประมาณโลกว่ามัน
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็มาอยู่สู่หม่องแล้วเนาะนี่เนาะอยู่
อยู่แล้วครับ
สู่สวนแล้วเนาะนั่นแม่นเบิดเลยแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าบ่มีไฟจักหลังเลยล่ะ
บ่มี
ก็อยู่กันแบบอันนี้นี่ล่ะว่าติ
<laughs>
ลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเนาะอันนั้นก็เป็นตานั่นน่ะเพิ่นเลี้ยงหยังคือจังเป็นแฟงแยงเขียวๆครับ
แล้วปลูกผักได้น่ะ
บ่
เขาเจ้าเฮ็ดเกษตรอินทรีย์บ่
อ๋อนี่คือกันนี่อันนี้ก็ทรงใหญ่ๆเนาะเลี้ยงสัตว์ เฮ็ด
อืม
ปลูกเกษตรอินทรีย์เฮ็ดเกษตรอินทรีย์
อืม
โอ้ดีๆแต่ว่าบ่กล้าไปดอกย้านหมา <laughs> สิได้อยู่แต่นำสวนเรานี่แหละมันถึงจังหวะพอดีครับ
เออ
เอ้าหัวมันไปไสล่ะเครื่องจักรมันไปไสล่ะ Lamborghini เฮานี่
ถอดออกแล้ว
บ่ มันมีผู้ให้อ้ายขโมยบ่แถวนี้ครับ ก็บ่ปานใด
ก็ บ่มีปานใดครับมีก็ ถึงจังมี
บ่ มันก็บ่อันนั้นดอกเนาะเฮามันก็เฝ้าไว้ตลอดเนาะ โอ้เจ้า
ถ้ามาอยู่จังซี่เขาเจ้าก็บ่ค่อยมาวุ่นวายหรอกพวกโจรพวกหยังเขาบ่มาหรอก
โอ้เป็ดก็พอเป็ดนะ ครับแม่นบ่ได้เป่ามื้อนี้สิเอาเป็ดลาบเลยเด้นี่นะ
ว่า
<laughs> เขาได้ขายบ่เป็ดเขาได้ขายบ่
ต้องเลี้ยงอันนี้
บ่
ของเอ้ยหลาย
แต่ว่าอันนี้อีกอันนึงอันที่สนใจนี่
อันใด
นี่จักรยานนี่มั้ย
<laughs>
<laughs> มันใส่ได้วะนี่เหรอ
ได้เนาะ
ได้บ่ ปานนั้นเฮ็ดเป็นน้ำนี่บ่
น้ำนี่แหละ
เอามันขึ้นอยู่ตอนนี้
มันก็ออกแล้วเนาะทางซ้ายอยู่ได้ล่ะ
อ๋อไอ้ลองไปปั่นมันด้วยมันแม่นแท้บ่ <laughs> ให้เห็นภาพเลยเอา โอ้ย <laughs> เอาว่าก็ไม่ได้ปั้นแห้งตัวนี้ <laughs> โอ
ธรรมดา
้ อันนี้ไม่ว่ามันสิได้เป็นโอ่งมันบ่นี่
ได้ครับ แต่ก่อนบ่ได้มีอันนั้นนะ
<laughs> บ่ได้มีอันเครื่องกันนี่เขาเอาตัวนี้เอา
ปั้นตัวนี้แล้ว
โอ้ โอ้เขาท่าครับเจ้ ได้ออกกำลังกายพร้อมเนาะ
ครับ
โอ้
นั่นเลยแต่ก่อนก็เอาตัวนี้ละล้างมือล้างละมาปั้นเปลี่ยนกันปั้น
มันก็ไม่ได้ปั้นเร็วเนาะมันคือโอ้อันรอบโทษมันสูงเนาะ รอบโทษมันไงโอ
ก็ได้ใช้แต่คู่มือนี้นี่ฮะ
้
มันมีแนวสบายแล้ว
มีเนี่ยมันก็เลย <laughs>
แนวสบายแล้ว
แต่แม่พ่อน่ะสิพาลงไปเมืองบัวได้เมืองน้องป่าเบิ่นหาปลาเนาะไอ้เนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
พาไปหาปลาเด้อมื้อนี้ถ้าบ่ได้เป่าง่ายนี่ พาลงไปหนองเบิ่นหาปลาห่วยวะติ
ไม่แล้ว
พอได้กินแท้ละปลานี่
ได้กินแท้แล้ว
ปลาหยังส่วนมากมันเป็นปลาหยังครับ
ปลาพวกปลาขาวปลาพวกปลาดุกนี่นะ
อันนี้ดิโอ้ปู
หอย
โอ้ยตาเราไปหยามม่วงมาแล้ว
เออใส่เมื่อคืน
เอาปลาพี่ไอ้คืออะไรเนี่ย
ยาม
<laughs> มันหลายอยู่ฝั่งใหญ่
โอ้ยคือมีแต่ปลาพี่ไอ้
นี่ปูเขาเนี่ยปูบักใหญ่เนี่ยฮะ
โอ้ย ปูตีม่วงวะ
เบิ่งที่มันแม่นตีนม่องมัน
เอามันคือตีม่วง
ว้ายพุ่นน่ะ
โอ้ย <laughs> มันสิบ่การม่วงขาดบ่
เบิด
เขาสั่งปูน้ำได้หัน รายได้
ปูเอาไปขายบ่ครับเนี่ย
เออ
ขายได้คือกัน
หอยครึ่งโลก็20 บาทอะไรแหละ
โลละ 40 บาทโอ
โล 40มันหนัก้เด้กามันปูใหญ่บ่แม่นปูอัน
บ่
เมืองหน้าปูใหญ่
เอา
มีฮอดปลารดปลาหยังหูเด้ไม่รู้
ลองเจ้าลองให้มันหนีบมันด้วยมันสี
บ่
<laughs> ปลาหลวดก็มี
ปลารถ
น้ำเลิกเป็นไหนตา
บ่ลึกบ่ลึกน้ำพอเพียงนี่แหละเพียง
เฮ้ยไปเข้าไป ไปไล่ปลาเข้าไป
ไล่ก็ได้เลยเนาะไล่ก็ได้เลยมันคันเด้
เอียงคัน
มันหอยคันเว้ย
หอยคัน
โอ้มีหอย
โอ้ยบ่ไหวเดี๋ยวแต่แบบหอยคันเนี่ย
มันไล่กันได้อยู่ตึกแห่ตึกกันแห่ก็ได้
บ่
ตึกแห่เจ้า
ออกมาแล้วโอ้
เมื่อวานเขาก็ไปตึกแห่ก็ได้ปลา
เขาก็มาลงด้วย
ลง
เขากัด
กัดนี่เลยลูกนี่แหละก็กัดวานนี่ก็ได้
โอ้
ได้อยู่
ฮ้อนจังสิคืออยู่เด้เนาะ
ปลามันกับปลารุ่นพี่เลยรุ่นพี่เลยปลาแห่ก็ได้
เอาปลาคอบ่มีบ่
มันจะอึดเลยเดี๋ยวนี้ปีแต่ค่ายเขาเจ้าจุกมานี่
แต่ว่าเขาไปใส่ซูเศร้าบ่นี่ตา
ใส่พอได้อยู่ได้กินนี่แหละยามแลงก็ลงไปใส่มันเบิดเวียกเช้าแล้วก็ไปเลย พอได้กินนี่แหละ
ก็ไปบ่พลาดดอกว่าติ
ได้อยู่
ไปยามใดก็บ่พลาดดอกว่าติแต่ว่ามองเฮานี่มันต้องอันนั้นเนาะมัน
มอง4 ครึ่ง 3 ครึ่ง
บ่เพราะว่ามันอัน มันมีปูมีหยังเนาะ
มีปูเลยใส่เอาปูนี่แหละเขาอยากได้ปูแล้วหอยเบิ่งก่อนนะเอาปูมันเบิดก่อนเอา
มันอัน
มองขาดก็ไปใส่
มองมันขาดไว้เนาะ
ว้ายบ่ต้องห่วงละขาด
ก็สิบ่ทนมองนี่
ทำไม
โอ้ปลาโลดออกครับปลาโลดออก ปลาโลดนี่หลายคือกันบ่
มีก็บ่หลายปีเดียวนี่
บ่เพิ่นได้มาเพิ่นได้มาเอาสระโอใส่บ่
พระเจ้าก็เอ็ดอยู่เด้
สระโอ
มันมีไม่หลาย
บ่
มันบ่คืออยู่นั่น ทุ่งบ่คือน้ำสงครามเขาเด้
ไอ้อันนั้น มันลึกบ่โคลนมันลึกบ่ตุ่มมันไหม
ขี้ตมหั่นเนาะ บ่อนลึกบ่อนบ่ลึกนั่นแหละ
บ่ อืม
หลังมองมันก็ เป็นไม้เป็นขี้หินน่ะนะ
แกงสระอูบ่ได้แต่เป็นหิน
มันเป็นไม้ก็สโลโอเกล็บเขาแล้วมันก็เลี้ยวเละ
เออ
ก็คืออยู่ท้องทุ่งพุ่นกับเจ้าเอ็ดอยู่น่ะ
แต่ว่าน้ำห้วยนี่ไปไกลบ่
พูดเลยทางเส้น ไปอากาศพูดเลย ห้วยตัวนั้นแหละขึ้นมานี่พูดเลยขึ้นบ้านโนนสวรรค์พูดเลยบัดนี้ ตามสายทางอันนี้เลย
อ๋อ
ขึ้นไปเคลื่อน
ห้วยแต่ว่ามันบ่แม่นมันไปเสื่อมกับโขงพุ่นบ่นี่ห้วยนี่
บ่ฮอด
บ่ฮอดเสื่อมสงคราม
บ่ฮอดนี่
สงครามก็บ่เสื่อม
โพนงามนะทุ่งนี่ทุ่งบึง
อ๋อ
ห้วยน้อยๆไปนี่
เออ
ลงไปหาหนองอีเรื่องบ้านโพนงามนี่น่ะ
เออ
ลงไปหา
เสื้อน้อยสิลงไปอยู่ ไปเนาะเอาเนาะ ไปเนาะ โอ้คือเจ้าคือส่งไป ห่างไปหยังกว่าลงไปทงไปแล้วเจ้ามันบ่คือไปลงทงปานใด <laughs> เออ นี่เด้อีหยังนี่ปิ้งอีหยังนี่
ปิ้งปิ้งปิ้งได้แล้ว
ว้ายตามแก้วขึ้นบาดนี่ปัดโต ของแซ่บเลย ของแซ่บอีสาน เอา คือบ่กินปิ้งปลาแล้วแม่
ไม่ไม่
ฮะ
มาไม่มาเลย
ผมกินทำได้ป่ะนี่
ได้
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับกินข้าวแล้วเพิ่นได้บาทนี่
กิน
<laughs> โอ้ดีใจหลายลูกหลานมาแต่กวางแต่ไกลก็ให้มากินข้าวนำบาทนี่
กินไหม
โอ้กินดีๆเด้ผมกินดีๆเด้
กินได้เลยเนาะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับบาทนี่ กินปนกินหยังเฮานี่แหละเนาะกินปูกินปลานี่เนาะ
แซ่บเด้
แข็งแรงเนาะครับเนาะ ยายอายุจักปีแล้วยาย บ่แม่น8แล้วบ่
67
บ่ หูตานี่ยังสบายเลย
ใช่
ยังอยู่นั่นมันอยู่ในธรรมชาติเนาะอยู่น้ำหัวน้ำสวนเนาะ โอ้แซ่บแซ่บครับปนปลากระแซ่บ
แซ่บเนาะ
โอ้ยสิกินข้าวของเพิ่นอีกแล้วบัดนี้รบกวนเพิ่นอีกแล้ว ถ้าเจ้าพักแค่กินเบิดแล้วบ่ ตาก็กินแล้วบ่
ยัง มันยำนะ
เอามาครับมาครับกินข้าวมากันครับ เอา ต่อกันคลิปหน้าแล้วครับเด้อคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับครับสวัสดีครับผม มีข้าวให้เพิ่นก่อนบัดนี้